สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้จะมาดูวิธีการเตรียมตัวเพื่อรับเงิน 5,000 บาท ตามนโยบายภาครัฐในการช่วยเหลือประชาชนจากภัยโคโรนาไวรัสโควิด-19 ค่ะ การลงทะเบียนจะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่หลายๆคนก็ยังคงมีคำถามสงสัยกันอยู่เยอะมากว่า เอ๊ะ เราจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทนี้ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนที่ไหน ในคลิปนี้เราจะมาคุยในรายละเอียดเรื่องนี้กัน เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะ ดำเนินการลงทะเบียนแล้วก็ได้รับเงิน 5,000 บาทก้อนนี้จากรัฐบาลค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องมาหาคำตอบกันก่อนว่าใครบ้างมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากรัฐบาลนะคะ คนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจากรัฐบาลตามนโยบายนี้เนี่ย พูดง่ายๆจะมีอยู่2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือบรรดาคนที่ประกอบอาชีพอิสระ ประกอบอาชีพอิสระหมายถึงไม่ได้มีนายจ้างประจำ เช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าตามท้องตลาด เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เป็นคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ขับ Grab ขับ Lalamove อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้เป็นอาชีพอิสระ เป็นกลุ่มคนที่จะได้รับประโยชน์จากนโยบาย 5,000 บาทนี้ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว หมายความว่ามีคนจ้างแต่เป็นการจ้างชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ เช่นบรรดาคนที่เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆ ก็จะถือเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอิสระหรือเป็นลูกจ้างชั่วคราว ถ้าเกิดเราได้รับ ผลกระทบจากโควิด-19 เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทก้อนนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ กลุ่มคนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท ก็จะประกอบไปด้วย 1 คนที่เป็นลูกจ้างประจำ ก็คือคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 และมีคุณสมบัติ ครบเงื่อนไขที่จะได้รับเงินทดแทนกรณีการว่างงาน พูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่อยู่ในมาตรา 33 และมีการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาครบ 6 เดือนแล้วค่ะ คนกลุ่มนี้รัฐบาลมองว่าเมื่อเขาประสบปัญหาณวันนี้คือไม่สามารถไปทำงานได้ เพราะว่านายจ้างอาจจะต้องปิดกิจการชั่วคราว คนกลุ่มนี้ค่ะสามารถที่จะไปขอรับเงินทดแทนกรณีว่างงานจากประกันสังคม เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องแจกเงิน 5,000 ให้กับคนกลุ่มนี้อีก เพราะฉะนั้นอันนี้คือคนกลุ่มแรกที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับ 2 ก็คือบรรดาข้าราชการทั้งหลาย 3 เกษตรกรนะคะ เนื่องจากคนกลุ่มที่ 2 และ 3 เนี่ยมีนโยบายหรือมีกฎหมายที่รองรับอยู่แล้ว และกลุ่มที่ 4 นะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วค่ะ เช่นนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือคนที่ ก่อนหน้านี้ก็คือว่างงานไม่ได้มีอาชีพอะไร อันนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับ เงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะ ต่อไปเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่ากลุ่มคนที่เขามีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทเนี่ย เจาะลึกลงไปแล้วเป็นใครบ้าง กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพอิสระหรือเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 แล้วปรากฏว่า ไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมเลย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่มีสิทธิ์จะได้รับ มีสิทธิ์ขอรับเงิน 5,000 บาท ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบว่าเราเป็นคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมหรือไม่อยู่ในระบบประกันสังคม วิธีการดูง่ายๆค่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไปส่งเงินใดๆให้กับประกันสังคมเลย และเวลาที่เราได้รับเงินจากคนที่จ้างงานเรา ดูใบเสร็จรับเงินแล้วไม่มีรายการไหนพูดถึงการหักเงินเข้าประกันสังคมเลย นั่นแหละเราเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าอยู่นอกระบบประกันสังคม เพราะฉะนั้นคุณคือคนหนึ่งที่จะมีสิทธิ์ขอรับเงิน 5,000 บาทก้อนนี้ค่ะ กลุ่มคนที่2นะคะก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม แต่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดว่ามันคืออะไร กลุ่มคนที่3ก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 แต่ยังส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนค่ะ กลุ่มคนที่4ก็คือคนที่เคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แต่สิ้นสภาพการประกันตนมาแล้วเกินกว่า 6 เดือนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 กลุ่มนี้ด้วยกัน ทีนี้เราไปดูรายละเอียดในแต่ละกลุ่ม เพื่อให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าการประกันตนตามมาตรา 33 39 และ 40 เนี่ยเขาต่างกันยังไง ในระบบประกันสังคมประเทศไทยอะค่ะ เราจะแบ่งผู้ประกันตนออกมาเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ก็จะมีการประกันตนตามมาตรา 33 ซึ่งหมายถึงการประกันตน ที่เป็นภาคบังคับ ก็คือลูกจ้างไม่สามารถเลือกได้ ลูกจ้างจะถูกบังคับให้เข้าสู่ระบบประกันสังคม สังเกตได้จากเวลาดูสลิปเงินเดือน เราจะพบว่าเงินเดือนของเราเนี่ยถูกหักออกไป 5% ของเงินเดือนแต่ละเดือนแต่ไม่เกิน750บาท นั่นแหละคุณเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ซึ่งเมื่อคุณเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วนะคะ แล้วคุณมีประวัติการส่งเงินสมทบมาแล้วครบ 6 เดือน สิทธิประโยชน์สำคัญที่คุณจะได้ก็คือ คุณมีสิทธิ์ที่จะขอรับเงินทดแทนกรณีว่างงานค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนกลุ่มนี้ก็หมายความว่าณวันนี้ เรา ไม่มีงานทำเพราะว่านายจ้างสั่งหยุดกิจการชั่วคราว นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องไปประกันสังคมเพื่อไปขอรับเงินทดแทนค่ะ และเราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับ 5,000 บาทก้อนนี้ เพราะเราได้เงินจากประกันสังคมแล้ว เดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39 และผู้ประกันตนตามมาตรา40 แบบนี้เราจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทจากนโยบายนี้ สาเหตุเพราะว่าอะไรคะ ถ้าเราดู2มาตรานี้เราจะพบว่าการที่เราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39 และ 40 เนี่ย เรามีสิทธิประโยชน์หลายประการก็จริง แต่นั่นไม่หมายรวมถึงสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนตามมาตรา39และ40เมื่อเขาไม่มีงานทำประกันสังคมไม่มีหน้าที่จ่ายเงินทดแทนกรณีว่างงานให้เขานะคะนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมรัฐบาลจึงจะต้องเข้ามาแล้วก็อบอุ้มผู้ประกันตน2กลุ่มนี้เพื่อให้เขายังคงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยการที่ให้คน2กลุ่มนี้สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ขอเงินเยียวยา 5,000 บาทได้เป็นระยะเวลา3เดือนค่ะ ทีนี้ ผู้ประกันตนตามมาตรา39เนี่ยจะเกิดขึ้นกรณีไหนนะคะอธิบายง่ายๆก็คือ สำหรับคนที่เคยเป็นลูกจ้างประจำมาก่อนแล้ววันดีคืนดีก็ ลาออกหรือไม่ก็อาจจะถูกไล่ออกหรือสิ้นสภาพความเป็นลูกจ้างทำให้การประกันตนตามมาตรา33เขาสิ้นสุดลงคนกลุ่มนี้สามารถที่จะขอใช้สิทธิ์ในการเข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมต่อได้ค่ะเพราะฉะนั้นมาตรา39เนี่ยเราจึงเรียกชื่อเล่นๆเขาว่าเป็นการประกันสังคมภาคสมัครใจนะคะก็คือผู้ประกันตนน่ะสมัครใจอยากจะอยู่ต่อในระบบประกันสังคมก็ยินดีที่จะจ่ายเงินตัวเอง เพื่อให้ตัวเองยังคงได้รับความคุ้มครองภายใต้ระบบประกันสังคมอยู่แต่ หนึ่งในการคุ้มครองที่มันจะหายไปก็คือการคุ้มครองกรณีว่างงานนี่แหละค่ะที่มันจะไม่มี ทีนี้เรามาตรา40ล่ะ คนที่จะเข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา40จะต้องเป็นคนที่ไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา33และ39มาก่อน พูดง่ายๆก็คือเป็นบรรดาอาชีพอิสระนี่แหละนะคะพ่อค้าแม่ค้า วินมอเตอร์ไซค์นะคะแต่ว่าคนเหล่านี้เขาก็อยากจะได้ความมั่นคงในกรณีที่เกิดเขาบาดเจ็บเจ็บป่วยทุพพลภาพขึ้นมาคนกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะมาซื้อประกันได้ค่ะแต่แทนที่จะไปซื้อประกันจากเอกชนใช่ไหมคะก็มาซื้อประกันกับรัฐบาลแทนค่ะ ก็ลักษณะเดียวกันนะคะก็จะได้รับความคุ้มครองเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้รับความคุ้มครองกรณีว่างงาน หลายๆท่านถ้าเกิดสงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39และ40หรือเปล่าวิธีการเช็คง่ายมากเลยค่ะถ้าเราเป็นคนที่ในทุกๆเดือนน่ะจะต้องเอาตังค์มาจ่ายประกันสังคม432บาทนั่นแหละเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยสังเกตแล้วว่าเอ๊ะเราก็จ่ายเงินเข้าประกันสังคมนะแต่ว่าจ่ายเป็นรายเดือนก็ไม่เห็นจะแพงขนาด432บาทเลยหรือบางคนจ่ายเงินเข้าประกันสังคมเป็นรายปีด้วยอันนั้นแสดงว่าเป็นมาตรา40นะคะปัจจุบันนี้มาตรา40จะมีแผนการประกันให้เลือกหลายแผนเลยนะคะจ่ายเงินเยอะก็ได้ความคุ้มครองเยอะจ่ายเบี้ยน้อยก็ได้ความคุ้มครองน้อยเหมือนเราไปซื้อประกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วนะคะมาตรา33 39 40มีเพียงผู้ประกันตนตามมาตรา33เท่านั้นที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน ทดแทนกรณีว่างงาน อย่างไรก็ตามผู้ประกันตนตามมาตรา33เขาจะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานก็ต่อเมื่อเขาส่งเงินสมทบมาครบ6เดือนแล้วค่ะเพราะฉะนั้น สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา33คนไหนที่ส่งเงินสมทบยังไม่ครบ6เดือนก็แปลว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอเงินกรณีว่างงานจากประกันสังคมเพราะฉะนั้นก็แปลว่า คุณจะต้อง มาขอใช้สิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทนี่แหละค่ะแล้วรัฐบาลก็เพิ่งประกาศมาเมื่อวัน2วันนี้เองนะคะว่าสรุปแล้วคนที่อยู่ในมาตรา33แต่ส่งเงินสมทบมาก่อนหน้านี้ยังไม่ครบ6เดือนบุคคลกลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลในครั้งนี้ได้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะมีสิทธิ์ได้รับเงินเหมือนกันค่ะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามหนึ่งนะคะสำหรับหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เคยอยู่ในมาตรา33แล้วปรากฏว่าตอนนี้ ออกมาแล้วนะคะออกมาทำงานประจำแล้วก็ไม่ได้ไปขอใช้สิทธิ์เป็นผู้ประกันตนแบบสมัครใจตามมาตรา39ด้วยนะคะแบบนี้ จะต้องใช้สิทธิ์อะไรจะต้องใช้สิทธิ์ขอเงิน ทดแทนกรณีว่างงานหรือว่าจะต้องใช้สิทธิ์ การขอรับเงิน 5,000 บาทอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราเป็นผู้ประกันตนในมาตรา33เนี่ยแล้วมันสิ้นสภาพลงแล้วไม่ว่าจะเกิดจากการที่เราลาออกมาเราถูกไล่ออกหรือเหตุผลใดก็ตาม ประกันสังคมยังคงให้ความคุ้มครองเราต่อเนื่องไปอีก6เดือนนับตั้งแต่เดือนที่สภาพการคุ้มครองตามมาตรา33สิ้นสุดลงเพราะฉะนั้นในช่วงระยะ6เดือนนี้ค่ะผู้ประกันตนก็ยังคงมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานอยู่แต่เมื่อ6เดือนนี้สิ้นสุดลงแล้วผู้ประกันตนไม่ได้ไปต่อ อายุ หรือไม่ได้ไปขอเข้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39แบบสมัครใจ ก็แปลว่าสิทธิประโยชน์ทุกอย่างหมดลงสิ้นสุดลงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนกลุ่มนี้นะคะก็คือ ออกจากระบบประกันสังคมมาแล้วเกินกว่า6เดือนแล้วในปัจจุบันคุณก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกันแบบนี้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอรับ เงินเยียวยา 5,000 บาทเช่นกันค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่าเราเป็นกลุ่มคนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน 5,000 บาทคำถามถัดไปก็คือแล้วจะต้องแย่งกันขนาดไหนจะต้องเหมือนกับชิมช็อปใช้หรือเปล่าที่ได้ไม่เหมือนกันไม่ครบทุกคนนะคะกรณีนี้เนี่ยก็ดูข่าวมาเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรี กระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงว่าไม่นะกรณีนี้เนี่ยจะแจกให้ทุกคนเลยที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนด โดยที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะ3ล้านคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนเหมือนกับชิมช็อปใช้ค่ะทยอยทยอยลงทะเบียนกันได้โดยทุกคนถ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนก็จะได้รับเงินเยียวยาเช่นกันค่ะก็หลายคนก็กังวลว่ารัฐบาลจะมีเงินพอไหมรัฐบาลก็เลยบอกว่ามีเงินไม่พอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกู้เอา นะคะ ทีนี้จะลงทะเบียนที่ไหนเว็บไซต์ที่เราใช้ในการลงทะเบียนนะคะก็คือ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ซึ่งอาจารย์ก็เข้าไปดูมาแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่เว็บยังเข้าได้อยู่ก็พบว่าหน้าตาเว็บก็ดูใช้งานง่ายดีนะคะพอเข้าไปก็จะมีรายละเอียดชัดเจนเลยว่าเขาจะเริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนกันในวันเสาร์ที่28มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้ เวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ไม่มีปิดเลยใช้24 ชั่วโมงสามารถลงทะเบียนได้ตลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบก็ได้ถ้าใครที่เข้าไปในช่วง 6 โมงแล้วยังลงทะเบียนไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะรอตี 3 ตี 4ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้อยู่ค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกใช้ คอมพิวเตอร์นะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านแท็บเล็ตหรือมือถือก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ เว็บไซต์เมื่อเปิดจากมือถือนะคะก็ดูจะใช้งานง่ายอยู่นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ จะต้องรู้ไว้ก่อนก็คือการรับเงินนะคะเราสามารถใช้บัญชีธนาคารที่เรามีอยู่แล้วธนาคารอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นพวกเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะคะใช้บัญชีเดิมได้เลยค่ะทีนี้ก็หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่สะดวกใช้การลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านธนาคารได้ไหมจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าข้อมูลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไปเช็คข้อมูลมาหลายแหล่งมากมันก็มีบางแหล่งที่บอกว่าการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนผ่านสาขาธนาคารของรัฐได้ไม่ว่าจะเป็นออมสินธนาคารกรุงไทยหรือธกส.นะคะแต่ว่า ไม่มีรายละเอียดบอกเลยว่าแล้วสาขาที่ไหนเสาร์อาทิตย์เปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่า ถ้าทุกคนสะดวกก็อยากจะให้ลงทะเบียนด้วยระบบออนไลน์มากกว่าเพราะว่ามันก็เป็นการช่วยรัฐบาลในการที่จะเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะแล้วก็ถ้าระบบมันไม่ได้ล่มการลงทะเบียนก็คงจะไม่ยากมากนัก ทีนี้เอกสารที่ต้องเตรียมอะค่ะก็จะมี1นะคะก็คือบัตรประชาชนของเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในระบบเนี่ยจะให้เราอัปโหลดรูปภาพบัตรประชาชนเหมือนกับตอนที่เราลงทะเบียนขอรับเงินค่าประกันการไฟฟ้าคืนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพวกเราอาจจะถ่ายหน้าบัตรประชาชนเอาไว้เผื่อก็ได้ค่ะถ้าเกิดเขาให้อัปโหลดก็จะได้มีไฟล์อัปโหลดได้เลย2ก็คือข้อมูลการประกอบอาชีพของเราค่ะอันนี้เนี่ยก็แนะนำให้กรอกตามจริงเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนหน้านี้เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงให้รัฐบาลเห็นว่าเรามีงานทำอยู่แล้วจริงแล้วปัจจุบันนี้เราก็ได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนที่เกิดจาก การระบาดของโควิด -19 จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลเรื่องของความเดือดร้อนนี้เราก็คิดเผื่อไว้เลยค่ะว่าเราเดือดร้อนอย่างไรเช่นตลาดปิดแล้วเราไม่สามารถไปขายของได้อย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปถ้าเป็นกรณีที่เรามีนายจ้างใส่ข้อมูลของนายจ้างลงไปด้วยนะคะ การรับเงินเราก็ต้องใส่รายละเอียดว่าเราจะให้รับเงินเนี่ยให้โอนเข้ามาในบัญชีธนาคารของเราบัญชีไหนหรือเราจะเลือกให้เงินโอนเข้ามาในพร้อมเพย์ของเราก็ได้ค่ะแต่จะต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะคะถ้าผูกกับเบอร์มือถือจะไม่ได้นะคะ สุดท้ายข้อมูลจากเว็บไซต์ก็ขึ้นมาว่าการดำเนินการแล้วก็การจ่ายเงินให้กับ ผู้เดือดร้อนเนี่ยจะใช้เวลาดำเนินการเนี่ย ประมาณ7วันทำการค่ะก็คือเร็วที่สุดน่าจะเป็น7วันนะคะ โอเคข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเอารายละเอียดเหล่านี้เอาไปเตรียมตัวเพื่อลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ